คลิปนี้ผมจะมาสอบถามความคิดเห็นพี่ๆทุกคนนะฮะระหว่างกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งกับคนคนหนึ่งนะครับว่าพี่ๆเนี่ยชอบด้านไหนนะครับกลุ่มคนก,กลุ่มหนึ่งเนี่ยผมไม่รู้ว่าวันๆเขาทำอะไรแต่ที่แน่ๆเขาจะต้องสละเวลาในการไปฟังคนคนหนึ่ง สอนธรรมะนะครับแต่ว่าไม่ได้ไปฟังด้วยตัวอาจจะฟังทางช่องทางออนไลน์ฟังไม่ได้ฟังเพื่ออยากรู้ธรรมะโดยส่วนตัวผมคิดอย่างนั้นแต่ฟังเพื่อจะหาว่าเขาพูดอะไรผิดบ้างนะครับคนกลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มที่พูดสุภาพนะไม่พูดกูไม่พูดมึงนะครับแต่โดยส่วนตัวผมเองนะครับโดยส่วนตัวผมยังไม่เห็นประโยชน์จากเนื้อหาคําพูดนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่า การไม่พูดกูไม่พูดมึงแต่ประโยชน์ของเนื้อหาคําพูดไม่มีกับคนคนหนึ่งที่พูดกูและพูดมึงแต่เนื้อหาในประโยชน์ของคําพูดมีนะครับพี่ๆว่าคําพูดแบบไหนที่พี่ๆอยากจะเข้าไปฟังเข้าไปสนใจเข้าไปอยากเรียนรู้ระหว่างคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่พูดกูมึงแต่เนื้อหาสาระในการพูดไม่ค่อยมีอีกคนหนึ่งพูดกูมึง นะครับแต่ว่าเนื้อหาสาระในการพูดมีนะครับแล้วก็เวลาเขานั่งจับผิดในคำพูดคนที่แสดงธรรมแล้วเนี่ยเขาจะต้องหาเวลาอีกส่วนหนึ่งไปเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับพอหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เพียงพอตามที่เขาคิดเขาก็จะไปนั่งอัดคลิปแล้วก็บอกว่าเอามา ชี้แนะเอามาแนะนำนะครับแต่สาหรับผมการอัดคลิปหาข้อมูลขนาดนั้นนะเพื่อเอามาพูดยาวเป็นสิบยีสิบนาทีเนะี่ยในคลิปผมเรียกแบบนี้ว่าการประจานไม่ใช่การสแสดงการชี้แนะแบบมีเม,ม,มตานะครับแต่คนที่สอนผิดไปบ้างผมไม่ได้บอกว่าไม่ผิดนะผิดก็คือผิดนะครับ แต่เขาก็ยังเดินหน้าทําหน้าที่ต่อไปแล้วก็ปรับปรุงตัวให้เขาให้ดีขึ้นโดยที่ไม่ไปต่อล้อต่อเถียงพี่คิดว่าสองคนนี้ที่คนหนึ่งตั้งหน้าจับผิดนะครับแล้วก็เอาเขามาประจานเป็นคลิปยาวเป็นสิบยี่สิบนาทีไม่รู้กี่คลิปแล้วนะครับอีกคนหนึงเนี่ยไม่ได้สนใจเดินหน้าแสดงทำต่อไปนะครับพี่คิดว่ากลุ่มคนกลุ่มเนี้กับคนคนเนี้ กลุ่มไหนมีประโยชน์กับสังคมมากกว่ากันนะครับเท่าที่ผมฟังคนเนี้ยแสดงธรรมเนี่ยผมว่าหมื่นคำให้พูดผิดสักสามเปอร์เซ็นต์นะสามเปอร์เซ็นต์พอสามเปอร์เซ็นต์ในหมื่นคำคือสามร้อยคำผมก็ยังถือว่าน้อยนะแต่ผมว่าแกแสดงธรรมที่แกพูดมาเนี่ยเป็นแสงคำนะม้งผิดสักกี่คำเชียนะครับดังนั้นเนี่ย มันเหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านสอนนะครับอ่ะก่อนที่จะบอกว่าเหมือนที่พุทธเจ้าท่านสอนเนี่ยผมต้องมาเกล่นตรงนี้ก่อนมันมีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์น่ยทไมชอบมาตําหนิผมและก็คนอื่นๆว่าเอ้ยทําไมชอบอ้างจังว่าพุทธเจ้าสอนว่าอย่างนี้พระพุทธเจ้าสอนว่าอย่างนั้นเพราะว่าผมเนี่ยเป็นสาวกผมมีหน้าที่ฟังแล้วมาบอกต่อนะครับผมไม่มีมีหน้าที่ในการบัญญัติและก็ปรุงแต่งอะไรขึ้นมาเองแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็ต้องให้เกียรต การที่พระพุทธเจ้าได้ทรงลำบากตรัสรู้ทรงลำบากในการถ่ายทอดบอกสอนจนเรามีพระสัตว์ทำได้เรียนรู้กันทุกวันนี้นะครับนั่นคือทําไมเราต้องบอกว่าพระพุทธเจ้าบอกสอนเพราะว่ามันไม่ใช่ของผมมันแรกและผมเคารพแล้วต้องให้เกียรติและให้เครดิตท่านว่านั่นคือคําพูดของท่านนะครับอ่ะกลับมานะครับพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ตั้งแต่ที่ท่านแสดงทำมาตั้งแต่คําแรกจนกระทั่งคําสุดท้ายเนี่ยท่านตั้งจิตไว้ในสมาธินิมิตมีจิตเป็นเอกนะครับตั้งแต่คําแรกจนถึงคําสุดท้ายดังนั้นคําพูดที่พูดออกมาน่ยไม่มีผิดเลยนั่นคือคุณสมบัติของท่านดังนั้นเนี่ยเวลาคนอื่นพูดโอกาสผิดมันก็มีถูกไหมฮะแต่จะมีมากมีน้อยก็แล้วแต่บุคคลนะครับแต่การผิด เล็กน้อยระดับนี้ซึ่งไม่ได้ผิดในตัวเนื้อหาธรรมะชั้นสูงอย่างเช่นไม่ได้ผิดว่าเออทุกคืออะไรไม่ได้บอกผิดไม่ได้บอกว่าสมุทัยคืออะไรไม่ได้สอนอิทัปปัจจยตาหรือปฏิจจสมุปาทผิดไม่ได้สอนนิโรธผิดไม่ได้สอนอริยมรรคมีองแปดผิดไม่ได้สอนเรื่องตัณหาฉันทะราคานะนิตัณหาวิญญาณจิตมนผิดถูกไหมดังนั้นเนี่ยตรงนั้นน่ะมันเป็นแค่ธรรมะชั้นเปลือก ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับระดับมรรคผลนิพพานเลยมันไม่ได้พูดถึงแนวทางการบรรลุมรรคผลนิพพานเลยนะครับแต่ก็ยังไปพยายามจับปิดและยังพยายามไปหาข้อมูลยังพยายามมานั่งทําคลิปยาวเป็นสิบยีนาทีไม่รู้ตั้งกี่คลิปเพื่อประจานคนอื่นและบอกตัวเองมีเมตตาชี้แนะชี้นำผมนี่ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับดังนั้นพี่ชอบแบบไหนคนกลุ่มหนึ่งที่ชอบ ตำหนีติดดิงคนอื่นกับคนกลุ่มกับคนอีกคนหนึ่งที่แสดงธรรมโดยไม่สนใจนหน้าอิดหน้าพรมพยายามปรับปรุงตัวทําให้ดีต่อไปแม้ว่าผิดเขาก็รับผิดเขาไม่ได้ไม่รับผิดนะครับดังนั้นพี่เลือกคนกลุ่มไหนพี่ก็เลือกเอาเองตามศรัทธานะครับแต่ที่ผมแปลกใจนะครับผมว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้เก่งมากเลยนะครับทางด้านกฎหมายทางด้านพระธรรมทางด้านพระวินัยทางด้านพระไตรปิฎกโหรู้เยอะแยะมากมายทําไม บริษัทห้างร้านต่างๆหน่วยงานราชการโรงเรียนมหาวิทยาลัยร,รวมไปถึงรัฐสภาไม่เชิญเขาไปบรรยายั้างนะนะครับเขาเก่งนะโอ้รู้ทุกอย่างในโลกใบนี้เลยนะครับโอ้เขารู้หมดเลยใครผิดอันนู้นอันนี้แต่ไม่รู้เขารู้ไหมว่าตัวเขาเป็นยังไงเหมือนที่คําพูดที่บอกบางคนเนี่ยรู้ทุกอย่างเลยนะโดยยกเป็นเรื่องของตัวเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมต้องขอออกตัวก่อนนะฮะผมไม่ใช่เอฟซของอาจารย์เบียร์นะครับไม่ใช่ติ่งหรือด้อมอะไรของอาจารย์เบียร์ทั้งนั้นนะครับผมเองเนี่ยเป็นคนนับถือศาสนาพุทธนะครับแต่ผมไม่มีนิกายไม่มีแบ่งสายว่าเออเป็นผมสายวัดปา่าพระอาจารย์นู้นหลวงปู่นั้นไม่มีนะฮะผมไม่มีสายวัดปา่าวัดบ้านไม่มีปริยัติปฏิบัติอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะพระพระพุทธเจ้าท่านไม่เคยสอนให้เรามีการแบ่งแยกแบ่งสาย คำสอนของท่านมีชุดเดียวแบบเดียวนะครับท่านไม่เคยแบ่งแยกวิธีการหลุดพ้นทุกสมุทัยนิโรธมัดของทุกคนเหมือนกันเพราะทุกคนเนี่ยประกอบด้วยมหาภูตธ,ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเป็นร่างกายที่มีการเกิดขึ้นและดับไปาตามเหตุและปัจจัยเหมือนกันทุกคนดังนั้นพระธรรมไม่มีการแบ่งแยกนะครับท่านเลยไม่เคยสอนให้เราแบ่งสายแบ่งนิกายเพราะไม่ว่าคุณจะเกิดชาติไหนคุณก็แก่เจ็บตายเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ถ้าจะบอกผมเป็นเอฟซหรือเป็นติ่งเป็นด้อมใครต้องบอกว่าผมเป็นติ่งเป็นเอฟซีเป็น, FC, ปนด้อมของพระพุทธเจ้านะครับสิ่งที่ผมยึดมั่นถือมั่นคือคําสอนของพระพุทธเจ้าแบบที่ไม่มีบัญญัติเพิ่มและไม่มีตัดทอนนะครับและผมจะเคร่งครัดพระพุทธเจ้าบอกว่าให้เคร่งครัดมันจะเป็นสิ่งที่จเจริญถ้าไม่เคร่งครัดจะมีแต่ความเสื่อมตลอดกาลนานนะครับเหมือนที่มหามีเคยพูดไว้ตอนคลิปวันอังคารคำ่คำๆถ้าผมจําไม่ผิดนะครับอย่าบัญญัติเพิ่มอย่าตัดทอน และผมถามฝากคําถามไปถึงมาหาหมีคํานึงนะครับผมถามจริงๆว่าในพระไตรปิฎกของประเทศไทยณปัจจุบันเนี่ยมีบัญญัติเพิ่มบ้างไหมนะครับถามแบบแฟร์นะครับแล้วแต่พระพุทธเจ้าบอกห้ามมันจัเพิ่มห้ามตัดทอนนะครับเพราะว่าทุกคนแม้จะเป็นพระอรหันต์ผมไม่ไม่ได้บุรี่พระอรหันต์นะครับแต่ต้องยอมรับก่อนว่าพระอรหันต์เนี่ย ถ้าเป็นสาวกก็ยังคงเป็นมัคฐานุคาหรือผู้เดินตามมาภายหลังเป็นเพียงผู้ฟังปฏิบัติตามการที่ฟังมาเวลาบรรลุเสร็จการถ่ายทอดก็ต้องถ่ายทอดบอกสอนตามที่พระพุทธเจ้าท่านบอกสอนเหมือนที่พระเจ้าบอกว่าให้พระอาหารหันต์ไปเทศนาแสดงธรรมให้กับคนอื่นต้อบอกว่าเ,ออเธอทั้งหลายจาริกไปนะแล้วไปแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงานในที่สุดประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัฏฐาพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิงนะครับ ความหมายของกลุ่มคำกลุ่มนี้ผมพูดไปหลายคลิปละก็คือคําว่าสุกตาวินิโยหรือระเบียบถ้อยคําของพระสุคตหรือระเบียบคําพูดของพระพุทธเจ้านั่นเองพูดง่ายๆว่าต่อให้คุณบรรลุแล้วคุณก็ต้องกลับมาสอนคําของพระเจ้าไม่ได้ว่าคุณบรรลุแล้วคุณจะสามารถแต่งเติมคําสอนหรือสอนอย่างอื่นจากการปรุงแต่งจากการที่คุณบรรลุแล้วได้นะถูกไหมฮะนั่นคือหลักการเพราะว่าห้ามบัญญัติเพิ่มห้ามตัดทอนต่อให้เป็นอรหันต์ประเภทปัญญาวิมุต ็ยังเป็นแค่มักคารุคาไปเสมอกับพระพุทธเจ้าที่วิม,มุตติที่นิพพานแต่ในทางโลกก็ยังเป็นผู้เดินตามมาภายหลังนะครับถูกไหมครับมหาหมีผมไม่ได้พูดอะไรที่วัญหััดเพิ่มและตัดทอนถูกไหมผมพูดเพียวๆเลยแล้วก็เป็นพระสัตธรรมปฏิรูปหรือเปล่านะครับถ้าถ้าผมพูดอะไรผิดก็ทําคลิปนะครับแล้วก็เขาเรียกเอาอะไรอ่เอาไปลงแอปแดง ที่เป็นที่ชื่นชอบกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็สาธยายความผิดผมก็ได้นะครับเพราะว่านั่นน่าจะเป็นความถนัดส่วนบุคคลนะครับมามาพูดถึงด้านคนที่ฟังทรรมนะครับพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้เคยบัญญัติในธรรมวินัยนะว่าเออประเทศใดๆที่นับถือศาสนาพุทธนะคุณต้องไม่ออกกฎหมายนะใครสอนพระธรรมผิดแม้คําเดียวต้องไปจับการเขามาติดคุกเลยนะ นะครับถูกไหมท่านไม่เคยบัญญัติท่านม,มีเมตตาแต่ท่านไม่ได้สอนให้คนฟังโม่ท่านเลยวางกฎมหาประเทศสีอยไว้ให้เรานั่นคือว่าเวลาเราฟังคําใครบอกว่าเออพระพุทธเจ้าบอกแบบนั้นบอกแบบนี้รวมถึงผมด้วยเช่นกันนะครับท่านบอกว่าทายังไงอย่าพึงรับรองอย่าพึงคัดค้านพึงกําหนดเนื้อความ ในบทในพยัญชนะนั้นให้ดีพูดง่ายว่าจําคํานี้ก็พูดให้ดีนะครับแล้วก็นําไปสอบสวนลงในพระสูตรเทียบเคียงดูในพระวินยัยถ้าเข้าลงกันเข้ากันได้ไม่ได้ลงกันไม่ได้แสดงเขาจํามาผิดให้เธอพึงทิ้งคํานั้นไปเสียถ้าพูดผิดก็แค่ทิ้งไปไม่ได้ให้ไปขอโทษขอความอะไรถูกไหมฮะแต่ถ้าเข้ากันได้ลงกันได้กับพระธรรมพระวินยัยแสดงว่าเขาจํามาถูกให้เธอพึงรับคํานั้นไว้ เนี่ยคือหลักมหาประเทศสี่ท่านเป็นสอนให้เราโง่ท่านสอนให้เราจําก่อนแล้วเอาไปตรวจสอบแล้วค่อยทวนดูนะครับถ้าไม่ใช่ก็ทิ้งใช่ก็รับไว้แล้วนาไปปฏิบัติเพราะนั่นคือคําพูดของพระพุทธเจ้านะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็ของกลุ่มคนกลุ่มนี้นะครับก็พระพุทธเจ้าสอนถึงบุคคลเอาไวส้สี่สี่จำพวกนะครับกลุ่มคนกลุ่มนึงชอบติเตียนคนอื่นแต่ไม่ชอบสรรเสริญ กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งชอบสรรเสริญแต่ไม่ชอบติเตียนกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งไม่ชอบทั้งสันเสริญและติเตียนบุคคลที่ควรติเตียนและควรสรรเสริญกลุ่มคนสุดท้ายกลุ่มคนที่สี่นะครับเป็นกลุ่มคนที่สรรเสริญบุคคลที่ควรสรรเสริญติเตียนบุคคลที่ควรติเตียนโดยตามความเป็นจริงโดยการละอันควรนะครับพระพุทธเจ้าท่านสรรเสริญบุคคลกลุ่มที่สี่เอาไว้นะครับว่า เป็นบุคคลที่งามกว่าปลานีตกว่านะครับก็คือบุคคลที่ทั้งสรรเสริญบุคคลที่ควรสรรเสริญตําหนิบุคคลที่ควรตีเตียนตามความเป็นจริงโดยการันตีนั้นถ้าเนี่ยเราตีเตียนคนอื่นได้แต่ดูอย่างกลุ่มเนี่ยกลุ่มคนกลุ่มเนี้ยนะครับตีเตียนอย่างเดียวเลยนะครับกับคนที่แสดงธรรมทั้งที่เขาสอนถูกเยอะกว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นเขาไม่เคยสรรเสริญดังนั้นกลุ่มคนกลุ่มเนี้ยไม่ใช่กลุ่มคนที่งาม ไม่ใช่กลุ่มคนที่ประณีที่สุดเพราะว่ามีแต่ตำหนิไม่มีการชื่นชมนะครับทั้งที่จริงๆบุคคลบุคคลเนี่ยที่แสดงธรรมอยู่เนี่ยเขาสมโดยมวลรวมเนี่ยไม่ใช่คําพูดใดคําพูดหนึ่งโดยมวลรวมในการสอนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณคิดว่าเขาควรจะถูกสัรเสริญหรือควรตีเตียนล่ะนะครับอีกเรื่องหนึง่งเรื่องสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะไปตีเตียนใครเนี่ยนะครับ มันผมไม่ได้มาติเตียงใครนะผมมาแค่สอบถามมุมคิดเห็นนะครับพระพุทธเจ้าท่านวางกฎเอาไว้อยู่ในพระวินัยนะครับว่าเอ้ยก่อนที่เราจะไปว่าคนอื่นเนี่ยเราต้องสํารวจตัวเองก่อนด้วยทำภาพระการพุทธเจ้าท่านบอกเลยคุณสมบัติของผู้โจทย์ยังมีอยู่5อย่างนะครับมหามีสามารถไปตรวจสอบดูได้นะครับ 1. ความประพฤติทางกายบริสุทธิ์ 2. ความประพฤติทางวาจาบริสุทธิ์ส จิตของเราต้องประกอบไปด้วยเมตตาไม่มีความอาฆาตมาร้ายในสัพพรมารีทั้งหลาย 4. เป็นผู้ผูหูสู่ทรงสุดตาสั่งสมสุดตา 5. ทรงจำปาณิโมกทั้งสองได้ดีโดยพิสดารก็คือโดยละเอียดยิบสาธยายได้ไพเราะคล่องแท้ววินิจฉัยถูกต้องโดยสุดตาโดยอนุพยัญชนะนะครับกลุ่มคนกลุ่มนี้มีไหมนะครับความประพฤตทางกายบริสุทธิ์นะครับสีลห้าครบหรือยังก่อน อันที่สองความประพฤติทางวาจาบริสุทธิ์นะครับพูดโกหกไหมยุยงให้คนอื่นแตกกันหรือเปล่าสิ่งที่พูดเนี่ยเป็นคําพูดหยาบคายไหมพูดเพ้อเจอ้อไหมอิงอัดอิงทำอิงวินัยหรือเปล่าหรือว่าอิงคําพูดคนอื่นที่ไม่ใช่ไม่ใช่อัดทำและวินัยของพระพุทธเจ้าอย่างแบบนั้นไม่เอาถ้าเราจะตําตหนิคนด้วยพระในเรื่องของทมวินยัยเราก็ต้องเอาทมวินัยของพระพุทธเจ้ามาตําหนิห้ามเอาคําของคนอื่นเพราะทมวินัยเนี่ยมีพระพุทธเจ้าเป็นศาสดา และพอพระพุทธเจ้าล่วงลับเนี่ยศาส,สดาแทนก็คือทำวินัยที่ท่านบัญญัติแล้วแสดงแล้วแก่เธอทั้งหลายท่านตรัสไว้กับพระอานท์ถูกไหมครับมหาหมีอะต่อมาหลังเราเรารู้คุณสมบัติของผู้ที่จะโจทย์แล้วก่อนที่เราจะตําหนิคนอื่นตอนที่เราจะโจทย์เนี่ยเราต้องดู5อย่างนี้ด้วยหนึ่งกล่าวตามการอันควร2อกล่าวตามความเป็นจริงสามกล่าวด้วยถ้อยคําสุภาพสี่กล่าวด้วยคําที่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่กล่าวด้วยคาไร้ประโยชน์ก็คือไม่พูดคําพูดเพ้อเจอ โดยไม่อิงอัดไม่อิงทำไม่ไม่อิง,องวินยัยห้ากล่าวโดยมีจิตเมตตาแม้จิตเมตตาต้องมีตลอดเลยแล้วการอัดคลิปไปแบบนั้นนะ่ะคิดว่าเป็นการชีแนะ้แนะแนะนํำด้วยความหวังดีต่อพระศาสนาหรือต้องการประจานให้เขาล้มละลายตายจากเพราะความอาฆา,าตมาร้ายล่ะนะครับผมไม่ได้บอกนะผมฝากไว้ให้คิดนะครับ สิ่งใดที่ผมพูดไปและเป็นพระสัตธรรมปฏิรูปหรือผมเข้าใจผิดเนี่ยพี่ๆที่ได้รับชมรับฟังเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้แต่ขอกรุณาคอมเมนต์ด้วยคําสุภาพแล้วก็คอมเมนต์แบบอิงอัดอิงธรรมอิงวินัยเพราะเราพูดเรื่องธรรมะนะครับแล้วต้องเป็นอัดเป็นธรรมเป็นวินัยของพระผู้มีพระภาคเจ้าเท่านั้นนะครับคลิปนี้ผมขอฝากเอาไว้แค่นี้นะฮะขอบคุณครับโอ้ยมึงอยากจะเกิดต่อไหมเนี่ย หรืออยากจะลงนรกกูก็ไม่รู้เหมือนกันอืระวังนับถอยหลังนะไม่มีคนไปทําอะไรมึงหรอกแต่กรรมติดจรวดของมึงจะทําตัวมึงเองระวังดีๆเออมึงว่าไม่อยากจะพูดคํานี้นะรัะตนห้าเนี่ยท่านอาจารย์เบียมีสามมีมากกว่านี้ก็มีไม่ได้ละเพราะอีกสององค์เนี่ยต้องเป็นพระพุทธองค์และฟังธรรมจาก พร,พ,พระพุทธองค์จากพระองค์เองเลยอันนี้ทําไม่ได้แล้วแต่ถ้าอาจารย์มนมีคือศึกษาพุทธวจนะและประพุติธรรมสมควคกจะทำหนึ่งเผยแผ่พุทธวจนะสองพุทธพจน์กรตันอยูต่อมารดาบิดาสามโอ้โหสามองค์ครบเลยพระพุทธเจ้าบอกว่ารัตนหาหอย่างเงี้ยเป็นบุคคลที่หายากที่สุดในโลกเป็นคนดียิ่งกว่าคนดี ฟังไม่ผิดเป็นคนดียิ่งกว่าคนดีแปลว่าอะไรแปลว่าสองตัวเนี้ยเป็นคนเลวยิ่งกว่าคนเลวเพราะมึงมึงแกล้งคนดียิ่งกว่าคนดีอยู่เออเนี่ยมันเป็นความจริงนะไม่ได้กล่าวตู่คำพัสสาสดานะมันเป็นความจริงเพราะท่านเป็นคนดียิ่งกว่าคนดีอาจารย์เบียร์ของเราเนี่ยเออและและท่านก็จริงๆท่านเข้าใจธรรมชั้นลึกแล้วนะ ท่านไม่จําเป็นต้องมาต้องมารับรับคําด่าคําว่าแรงแรงอะไรก็ไม่รู้รับอะไรต่อมีอะไรจะติดคุกติดลางบ้าบอกขอแต่งไม่จําเป็นเลยไม่จําเป็นเลยใช้นี่หมดแล้วด้วยเมื่ออาทิตย์ก่อนจะบวชเดี๋ยวนี้ยังบวชได้เลยนะเออแต่อยากจะแต่อยากจะทําตามครูบาอาจารย์ที่ท่านขอร้องไว้บอกว่าเบียเธออย่าเพิ่งบวชเลยมีมีพระพิสุที่เป็นเป็นอริยสงฆ์ก็คือ พักที่จะอุเป็นเป็นเอุประชาให้ท่านอ่ะบอกว่าอืเบียก็อย่าเพิ่งบวชเลยจะไม่ดีกว่าเลอรเป็นกําลังสําคัญให้ระพุทธศาสตรอยู่ในครเศกาลวาดเนี่ยน่าจะน่าจะช่วยได้เยอะนะอพูดออกไม้ด้วยนะอืไม่ใช่ไม่ใช่พูดสองต่อสองนะพูดออกไม้งานบุญนะ